สวัสดีครับ อ้ายอู่มาแล้วครับ อ้ายอู่เอาบรรยากาศงานแข่งเรือมาฝากครับผม เรียนเชิญรับชมครับ
สีแล้วเว้ย ผู้ใหญ่สุภาพสตรี
จะหนีรอดปลอดภัยได้หรือไม่ ยังนัวเนียนัวเนีย เหมือนผัวเมียตีกันอยู่ในมุ้ง อะไรจะขนาดนั้น เป็นเรือดีเรือบทสมทุกครับ จะไล่กันขึ้นมา ยกกระชากลากตัวขึ้นมา ได้แล้วประมาณ เหลืออยู่ประมาณ 300 เมตร จะเป็นทีเด็ดของใคร
ว่าแล้วว่าใครจะเด็ดกว่าใคร ต้องมาดูบอกว่าระยะทางเหลืออีกประมาณ 200 เมตร ผ่านมาได้แล้ว 500 เมตร มาดูตรงนี้บอกว่าสีแดง สีแดง ร่องน้ำสีแดงฝั่งประเทศไทย รู้สึกว่าจะอ่อนแรงลงนิดหนึ่ง เอาละ พายแรง พายแรง พายอัด พายอัดขึ้นมา พายอัดขึ้นมา จะทันหรือไม่ทัน ดูแล้วม่วงมีชัย ร่องน้ำน้ำเงิน ยังพายลอยหน้าลอยตา จะหนีรอดปลอดภัย หนีรอดปลอดภัยได้หรือไม่ ม่วงมีชัย เจริญรัตน์ ไล่บี้ ไล่จี้ และแล้วเจริญรัตน์เห็นท่าไม่ดี บอกว่าหมดแรงเข้าต้ม ปล่อยให้ม่วงมีชัยนำเรือไหล
เข้า เข้าเส้นชัย
โอ้โห ไล่ไม่ทันจริงๆ ครับ ไล่ไม่ทันต้อง โอ้โห ม่วงมีชัยก็เป็นรองชิงชนะเลิศถ้วยขอครับ ผลการตัดสินเรือคู่ที่ 25 ถ้วยขอ ระหว่างเรือร่องน้ำแดงเจริญรัตน์ เจอกับม่วงมีชัยร่องน้ำน้ำเงิน กรรมการยกธงน้ำเงิน เรือบ้านม่วงมีชัยชนะเที่ยวนี้ รอชิงชนะเลิศ
ขอบคุณที่รับชมครับผม ขอกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ ครับผม